ถึงถึงถึงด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 ึง
ฮึบ เอ้ยเอ้า
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNCrazy ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Mini World Block Art ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เ
วันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ มาเล่นกันใน map Castle Parkour นั่นเองค่ะ
เย้ ไหน castle อะไรผมไม่เห็น castle เลย
โอเคค่ะทุกคนไปกันดีกว่า เอ้าก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้า map เลย
อ๋อ
นี่นี่เราต้องเดินไปตรงเพลงไงล่ะปะวู้ฮู้
อ้าว พี่ขวัญหายโอเค
ผมมาแล้วครับ นี่ไง นี่คือปราสาทเหรอ นี่คือเราเข้ามาในปราสาทแล้วหรือเปล่า โอ้โห บรรยากาศสวยมากเลยอ่ะ
เหรอ
อืม ดูดิ
เหมือนสวนสาธารณะมากกว่านะผมว่า
ใช่เหรอ พี่ชอบโคมไฟนี้มากเลย มันดูแบบจีนมากอ่ะ
เนี่ยมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยสวนสาธารณะชัด
น่ารักอ่ะ ไม่ใช่หรอ ก็น่าจะเป็น อืม ปราสาทจริงๆแหละมั้งไม่รู้ดิ อ่ะ checkpoint ก่อนละกันทุกคน
ๆ
เอ่อ อันนี้ไม่มีทางยากแล้วก็ทางง่ายใช่ไหม เราจะไปทางยากกันดีกว่านะปึ๊บ
แต่คือทางยากอ๋อซ้ายยากสินะ
อันนี้แหละใช่ อันนี้น่าจะยากสุดแล้ว โอ้ นี่ยากสุดแล้วเหรอ เฮ้ยชิวๆอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
แค่ด่านแรกทำขิงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โดดแบบโคตรเซียน
อุ้ยรอยเท้าพี่โคตรสวยอะพี่ขวัญรอยเท้าอะ
โดดแบบอะไรหรอ อ๋อ รอยเท้าพี่สวยหรอ
เนี่ยรอยเท้าพี่อะ
อืม ก็นิดนึงอะนะ
ใช่
ตัวละครพี่ก็น่ารักอะนะ
ใช่ไม่เห็นเป็นคนจริงเลยโอ้ยล่วงเลย
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
เอ้าพี่ผม save ไม่ได้
แล้วไม่กด save อ่ะ ลืมกดอ่ะเป้า
กดไม่ได้
ต้องใช้มือเปล่ากดนะ
ใช่ก็เนี่ยมีเปล่า
กดไม่ได้หรอ คลิกขวานะ
ใช่ผมที่ขวากดไม่ได้ใช่
ไหน ไปต่อไม่รอแล้วนะอ้าว
โอ้โห
ตก
อะไรพี่ขวัญล่ะ
ตกอ่ะ อะไรเนี่ย กินไก่ดีกว่า กินไก่แล้วก็จะทำให้วิ่งเร็วกระโดดเร็ว
อ๋อแล้ว
มันก็จะชิลนะคะทุกคนแบบนี้โอ้โห
แล้วดูด่านข้างหน้าสิ
โอ้โห หมุนหมุนอีกแล้ว ไปค่ะ save ก่อน โอ้โห
โคตร
หมุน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 
จะไม่ชอบเลย
หมุนหมุนหมุน ดึงดัง ดึงดังไปแล้วนะ ฮ่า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 อะไรอ่ะ มันก็ชิลนี่ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮ่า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 ผ่านแล้
โอ้ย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 อาโอ้ยเรียบร้อย
ว save ก่อนนะครับ <laughs> จะถึงอยู่แล้วทำไมร่วงอ่ะ
มันโดนดึงอ่ะ
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วอ่ะ
ผมไม่ชอบด่านแบบนี้ว่าผมโดน
<laughs>
โดนดึงยังไงล่ะ
เฮ้
อ่า
ยพี่แบบกระโดดแบบชิวๆเลยไม่มีอะไรเลยเว้ย
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งตายมันให้ปีกกว่าเยอะจังอ่ะ
อะไรนะ มันให้ปีกมาเพิ่มเหรอ
ใช่ จะใส่ไม่ได้นะ
ปีกมันจะช่วยฮิวเลือดไง เออ มันใส่ได้แค่เดียว อย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
ใจล่มๆ
เฮ้ย
ใจล่มๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ใจล่มๆ ใจล่มๆ
เฮ้ย เฮ้ยเออสักที
<laughs> ไม่อยากแกล้งเขาเดี๋ยวเขา <laughs> หัวร้อน
แกล้งได้ด้วยเหรอผมตีไม่เห็นได้เลย
ไม่เดี๋ยวเผื่อพี่มันไปยืนบังแกไง
อ๋อ
โหแต่อันนี้รู้สึกจะยากค่ะทุกคน ไปลองดู
ยากไหนผมไปเลยละ
ว้ายรีบเหรอ ไม่รอจังหวะก่อนอ่ะ อ่า ไปแล้ว อันนี้ไปเราก็จะกระโดดวู้ฮู้
อะไรก็ผมเห็นมันอยู่ไกลแล้ว
โห อันนี้มีสองอันเลยทุกคนต้องดูจังหวะดีๆอ่ะ
อุ๊ยเอาล่วงโดดไปถึง
ไปแล้วอ้าย โอ้ย โดนเบี่ยงตกไม่นะ ไปได้หรือเปล่าเนี่ยจะทำได้ไหม
แวบ โดด
ทำได้หรือเปล่า
แวบโดด
จะทำได้ไหมอ๊ะโดดไม่ถึง
เอ้ย อ้า
ไม่นะ เราเจอด่านดักเซียนแล้วเหรอ ไปก่อนเลยเฮ้ย
รีบอย่า ฮึบฮึบโอ้ยอ่า
เอ้า <laughs> เอ้า ผมว่าต้องกินไก่แหละ
ขวัญละ
ผมลืมกินไก่อะเมื่อกี้
เอ้า รีบไปหน่อย
รีบไปไหนก็ล่วงเหรอ
ใช่ผมรีบไปหน่อยเมื่อกี้
รีบไปไหนก็ล่วงอะเฮ้ยอย่าชน ใครดันตูดวะ
แล้วแล้วผมตกเนี่ย
ใครดันตูดวะ
ยืนอะไรเต็มคนเดียวไปยืนด้วยก็ไม่ได้
ใครอ้าวอุ้ยโดนโดนพัด เอ้าไม่นะ เสียไก่ฟรีไปหนึ่งอันเนาะอ๋อ
อึ๊บ
แต่เขาให้มาใหม่อยู่ใช่ไหม
โอ้โอ้ยอะไรอ่ะผมว่าผมโดดเร็วเอ้ยผมโดดจอดมันไปแล้วนะแล้วผมก็ติดอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ่ะพี่โดดเลย แล้วพี่ก็ล่วงลงมา ไม่นะ
ไอชื่อ
ใจร่มๆใจร่มๆ
ชื่อเนี่ยมันผ่านไปแล้วอ่ะแล้วผมโดนอะไรเกี่ยวอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ ด้วยความดีเลย์เปล่า
แล้วผมจะโดดยังไงอ่ะถ้ามันดีเลย์อ่ะ
เราต้องดูดีๆ โอ้วล่วง
ดูดีๆอะไรพี่มันผ่านไปแล้วแล้วผมโดดไปผมติดอะไรไม่รู้
พี่ว่าต้องให้มันเกี่ยวเปล่า
ก็คือผม
ให้มันเกี่ยวขึ้นข้างบนแล้วก็แบบเดินให้มันล่วงลงไปบล็อกข้างหน้าลองดู
ไม่รู้ ก็คือผมโดดจังหวะที่มันผ่านไปแล้วอะผมก็ยังโดนเกี่ยวผมงงมากเลยว่าบล็อกมันใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย
เออ เออ ใช่ใช่ใช่ไหม รอหล่นหล่นหล่นข้างบนเอาไม่ได้
หล่นอะไรโดนมันพัด
เออเอ้ย
อุ้ยอ้าวได้เฉยอะไรวะเนี่ย
นั่นไง แต่ว่าข้างหน้าน่าจะยากปะ
อึ๊บเอ้าเนี่ยมันผ่านไปแล้วผมโดนอะไรพัดวะเนี่ย
อุ้ยผมก็โดนเกี่ยวขึ้นเหมือนกัน แล้วผมก็จะมาล่วงตรงนี้ อ๋อ พี่ว่านะ อันเนี้ยมันให้เราโดนเกี่ยวขึ้นเว้ย แล้วให้เรามาล่วงตรงนี้
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนลองโดนเกี่ยวสิ
แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจ
โอ้ย ก็ยังตกอยู่ดีเลย
อ่ะ อันนี้ต้องโดดไงวะเนี่ย โอ้โห มาเร็วด้วยสิ
โอ้ยตก
ไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้
ฮึบ ฮึบฮึบ
แต่อันนั้นน่ะให้โดนเกี่ยวไปเลย เออ แล้วก็เดินล่วงลงมาได้ไหม
อ่า อ่า
ไม่ได้ ติด อ่า เห็นไหม
โอ้ยมันแล้วแต่บางทีมันก็ได้เอ้าผ่าน
เออ นั่นแหละมันต้องอย่างนั้นปะ ผ่านเฉยใช่ไหม
อึ๊บอ่าอันสุดท้ายไม่ไม่ไม่เอ้ยผ่านแล้วอุ้ยไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาละพี่ขวัญ
ไม้ผ่านเฉยแล้วเหลือพี่ไงประเด็น อ่ะ โอเค พี่จะพยายาม
โอ้โหปีกเต็มตัวผมหมดแล้ว
มันคงไม่ยากเกินความสามารถของพี่หรอกนะ เดี๋ยวพี่ต้องรอจังหวะมันไปก่อน มันมันมันยังไม่ทันได้ไปเลย ฉันกระโดดก่อนทำไมวะเนี่ย ไม่นะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง แล้วก็กระโดด โอเค
อุ้ย
แล้วก็อันนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ปลาฉลามขึ้นบก
หนึ่งสอง สาม
สี่ห้าหก
หนึ่งสอง สาม กระโดด
จิ้งจกยัดไส้
เอ้ย เมื่อกี้ไม่น่าเดินเลยอ่ะ ถ้าให้มันเกี่ยวอาจจะถึงก็ได้นะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
วันทูที
ผมรู้ทริคแล้ว ผมรู้ทริคแล้ว
จักจี้หัวใจ
อะไร ฉันตกบันไดตายเพราะไอ้หมาตัวนี้ โอ้ยทุกคนยากจังอะด่านเนี้ย
ยืน ยืนกระทืบเท้ารอแล้ว
อันนี้เราจะรอจังหวะหนึ่งมาแล้วเราก็จะให้เขาพัดแล้วขึ้นไป ใช่แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ
แล้ว
เราก็เลือกไม่ทันแก
เรียบร้อย <laughs>
เฮ้ยคือมันต้องไปอย่างนั้นแหละถูกแล้วทุกคนแต่แบบโดดลงมาไม่ทันวะนึกนับใหม่หนึ่งสองมาแล้วมาแล้ว
ลงลง เดินลงเดินลงตรงกลาง
มาแล้ว เดินอยู่อ้า
เออ
โอเค โอ้ยกว่าจะผ่านทุกคนโอ้โห ด่านนี้
เล
เลเซอร์
เซอร์
ไปแล้วโดดตรงกลางแล้วกันทางเอ๊ะ
พี่ขวัญปีกพี่เต็มตัวยังอ่ะ พี่กดตัวบี
เออไม่มีอ่ะของพี่มีแค่อันเดียวเอง
อ้าวใช่เหรอ ทำไมผมตายแล้วผมได้ปีกเพิ่ม
อืม
โคตรเยอะ อุ๊ย
อุ้ย มีคนเจ็บ
อ๋องั้นงั้นอะผมว่าเราโดดผ่านไปเลยพี่โอ๊ย
กระโดดอุ้ย อุ้ยเออว่ะเราแค่โดนเลเซอร์นิดหน่อย
กลัวอะไรก็แค่เลเซอร์
อุ้ยแต่ก็เกือบตายอยู่นะเลือดเหลือสามสิบห้า เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เลเซอร์เหมือนกันเหรอ
อ๋อ สีดำคือ safe zone
อ๋อไปครับตึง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 
ใช่ มันมัน safe zone จริงปะเนี่ย เออ มันมัน safe zone จริงปะเนี่ยโอ้ยผมไปแล้วผมไปแล้ว
ตึงตึงตึง
ผมไปแล้ว
ตึงตึงตึงค่ะ ยืนหิวเลือดแป๊บตึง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 อ่าโอเคเฮ้ยสงสัยเหมือนว่าเราจะผ่านด่านที่มันยากที่สุดแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ขวัญ
ไป อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย
อ๋อ
เอาแล้วทำไมพี่ลง อ๋อ มันต้องเลือกฝั่งที่ถูก
ใช่เมื่อกี้ไม้ไปอยู่ฝั่งซ้ายไงล่ะอุ้ยไปก่อนนะ
<laughs> คุณพี่ขวัญรีบอ่ะ
อ๋ออ้าวพี่ลืมรีเลือดมันเจ็บด้วยเวลาเราหล่นลงไปอ่ะอย่าดูเลยอย่าลืมดูเลือดด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ พี่ตายเหรอ
ปึ๊บเออเมื่อกี้พี่ตาย
ไม่นะ อุ๊ย
ไม่เป็นไร
ไปแล้วเย
รอบนี้พี่จะต้องกินขน้มปังใหม่กินเร็วสิไปต่อเลยแล้วกันวู้ฮู้
ผ่านแล้วผมผ่านแล้ว อุ๊ย ผมเห็นพี่ขวัญบินได้
วู้ ฮู้
ตีพี่ขวัญตกไป
ก็ผมบินมาก็ผมบินมาครับ อันนี้อะไรอ่ะ โหอันนี้เหมือนจะยากเลยแล้วเนี่ย
อันนี้เรากดชิปได้ปะ
ไม่น่าได้นะ <laughs> โดนดันตกอ่ะ
ไม่ได้ รู้
ว้าย ไปไงอ่ะถามก่อนมันสลับไวมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่ไง โดดจังหวะมันไอ้นี่
เอาไม้ไปไงอ่ะ
ก็โดดจังหวะมันหุบอะพี่ อุ๊ยอุ๊ย
แล้วอีกอันหนึ่งมันก็กางออกมามันจะได้ยังไงไงอ่ะ
ได้ได้ ผมไม่รู้อ่ะ ผม ผมโดนมันดูดเข้าไปแล้วผมก็โดดมาพอดีเลยอะ ผ่านแล้ว เย้
อุ้ยอุ้ยว้าย โอเคกำลังไปกำลังไป กำลังไป เฮ้ยอย่าพึ่ง
ผมรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำ ท่าลาวาทุกวันเลยนะ
ได้เลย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 รอพี่ต่อไปนะ
มันไม่ใช่ท่าน้ำ มันคือท่าลาวา
รอพี่ต่อไปนะกินไก่ก่อน
เฮ้ย
ปึ๊บโอเคอุ้ยทุกคนอันตรายมาก โดดไม่ผ่าน
ขวัญแล้วพี่รีบจังล่ะ
อีกนิดเดียวเองอ่ะอีกนิดเดียวมันก็จะผ่านแล้วอ่ะทุกคนทำไมอ่ะ เฮ้ยเอ้าโดนดันตกมันติดอันแรกนี่แหละ ไม่นะทำไมไม้เก่งจังอะ
รู้พี่ผมน่าจะผม
ทำไมไม้เก่งจังอะ
ผมจะวิ่งไปรับพี่เอง
ทำไมไม้เก่งจังอะ
เนี่ยพี่เอาหน้าไถมันไปเลยเนี่ย
เนี่ยมันติดอันแรกอะ โอ้ยออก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 โอ้ยโดนดัน
อ๋อๆๆอ๋อๆ ๆ เนี่ย ๆ พี่วิ่งเอาหน้าไถไปเลยอะ จังหวะมันหุบ มันเหมือนมันโดน มันไต่ได้อะ
อ๋อโอเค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 งั้นก็ไม่ยากปึ๊บโอเค
เร็วน้องโบแดง
อ้าวมาแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะอุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
<chuckles> อุ๊ย
เดินทะลุไปเหรออ๋อมีสวิตช์ตรงนี้ให้กดแหละปิ้ว
ตูเหล็ก อ๋อ อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ตูเลื่อนว้า
โคตรเท่
วไปต่อนะครับไปต่อนะครับโอ้
อุ๊ย
อันนี้ก็น่าจะแค่ปลากลัวไปเปล่าไม่น่าจะมีอะไรใช่แหละใช่แหละปลากลัวให้ถูกไม่ห้ามตีห้ามตี
ใช่เหรอ ตีได้ไหมเนี่ย เย้ โอ๊ะ ๆ ๆๆ
เย้ save แล้วโอ้โห
โอ๊ะ ๆโอ้โฮด่าน ด่านหมุน ๆ อีกแล้ว
ด่านหมดนี้แล้วครับผม
ไปไงล่ะเนี่ย
ถึงถึงถึงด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 ึง
ฮึบ เฮ้ยอ้าว วิ่งผ่านไปแล้ว โดนได้ยังไง
ไม่โดดทางยากหรอไม้จะไปทางง่ายหรอเว้ย
แน่ใจเหรอ?
ไม่รู้ลองดูว่าทางยากเป็นไงอยากรู้เหมือนกันว่าทางยากเป็นไง
โอ๊ยผมโดนพัด
ทางยากเป็นไงอ่ะอุ๊ยอุ๊ย
มันเป็นอย่างงั้นไงพี่โอ๊ย
ไปทางง่ายดีกว่า <laughs> ทางนั้นอะ
<laughs> อะไรวะน่ะอยู่ดี
ไปทางง่ายดีกว่าเออเออไปทางง่ายดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพัดฉันโอ้ยฉันตก
ๆก็เปลี่ยน โอ้ ๆ ๆ ๆ โอ้ ๆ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 
อันสุดท้ายโดนพัดตกเลย
เอือ
<laughs>
<chuckles>
วี่เฉยแต่ตกนะวี่น่ะ
ก็มันพัดผมเอาไปลอยอยู่ตรงกลาง ฮึบ
โอ้ my gosh
อื้อฮือ เกือบผ่านแล้ว อา
มันต้องรอมันไปสองอันก่อนแล้วค่อยโดดอุ้ย
น่ะ ก็เมื่อกี้ก็ไปแล้วนะ โอ๊ย เนี่ยก็มันไปแล้วอะ
อุ้ย
แล้วมันกลับมาไวจังอะ
มุมมองแกเห็นมันไปแล้วแต่มันยังไม่ไปอย่างงี้เปล่า
อา
อุ้ยว้ายโอ๊ยใครใครเตะฉันตกแหละมีใครหมั่นไส้ฉันหรือเปล่า
อ้าว อยู่ดี ๆ ก็ผ่าน <laughs>
เอาผ่านเลยอะนะ โกงว่ะ
<laughs>
อ๋อมันแค่ต้องดูมุมดีๆแหละเดินขอบๆก็ได้เออใช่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 ไม่แต่เออพยจะพยายามนะไปสองอันฉันวิ่งแล้ว
วิ่งชิดขวาวิ่งชิดขวาวิ่งชิดขวาพี่วิ่งชิดขวา อ๋อนี่พี่ กดชิปก็ได้พี่กดชิป
เว้ย เว้ยอ๋อกดชิปกดชิปโอ้เทคนิคอย่างนี้นี่เองแล้วก็ไม่รู้ตั้งนานเนาะเราอะก็ไปเล่นยากตั้งนาน
กดชิปเดินมาเลย
<laughs> โอเคผ่านแล้ว
<laughs> เอาล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้โห
เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่างใครเขาถือดาบวะน่ะ โอ้โฮดาบโคตรเท่
ใครอ่ะไม่เห็นนะเห็นแต่ดาบ
อ้าวดาบหายไปแล้ว
ปะจ้าก็ชู
อะไรคือปะจ้าปะชู่วะน่ะ
อ๋อ
โอ๊ย มันไม่ถึงอะ
ร้อนมันร้อนมันร้อนซะเหลือเกิน
มันโดดยากจังอะเนี่ย
ไปไงก่อนทำไมนี้มันไกลจังอะ
ไม่ถึง อา เกือบถึง โอ๊ย
แล้วมันจะทำยังไงให้มันถึงอะมันดูไกลมากอะ
นั่นสิ นั่นน่ะสิ ไกลโคตร
เนี่ยมันไกลมากทุกคนมันมันมันไม่ถึงเปล่า
ผมว่าเราต้องตั้งหลักก่อนเปล่า ตรงนี้
หรอ
อ
ตั้งหลักยังไงพี่ว่าก็ยากว่ะกินไก่ก็ไม่ช่วยเลยนะ
ื บ ก็ไม่ถึง อา
เฮ้ยไปไงอ่ะอันเนี้ย
ผมว่าเราต้อง เฮ้ย นี่โอ้ผ่าน
ไปไงอะ
easy วิ่งเฉียงเฉียงพี่วิ่งเฉียงเฉียงเฉียงซ้ายแล้วก็เฉียงขวา
อ๋อ วู้ฮู้
ใช่ใช่
วู้ฮู้
วิ่งมาเลยอ่ะพี่ไม่ต้องหยุดอ่ะยาวๆเลยอ่ะ
หรอ โอเค โอเคโอเค
ใช่
กินไก่ด้วยนะ
คือแบบให้ให้เฉียงแล้วก็ให้ตกตรงนั้นพอดีแล้วก็วิ่งต่อมาเลยนั่นแหละแล้วก็เฉียง
อ้า ยากจัง
พี่รีบพี่รีบเลี้ยวไปอ่ะได้พอนะเฮ้ยได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้พี่ตรงนี้พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะตรงนี้พี่ใจเย็นนะอัน
ขึ้นไงอะ
อันนี้คือโดดโดดช้าๆก็ได้พี่ต้องใจเย็นๆนะตรงเนี้ย
โอเค โอเค โอเค
อ้าว
เฮ้ย
วิ่งมาตรงๆก็ผ่านนี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย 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 อันนี้ไปไหนต่อ
ใจเย็นใจเย็นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
โอเค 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เรียบร้อยผมบอกแล้วใจเย็น
โอ๊ย ใจเย็นแล้ว เมื่อกี้ก็ใจเย็น ใครบอกผมไม่ใจเย็น ผมใจเย็นโคตรๆเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ ครั้งแรกผ่าน
ๆเอาว่ะ
ครั้งต่อไปมันก็ผ่านว่ะ หรือเปล่าวะ เอาขึ้นดิเออ
เฮ้ย มันไม่ต้องเฉียงขนาดนั้นก็ได้นี่มันกระโดดปกติก็ผ่านนี่หว่าเออมาชงมาเฉียงอะไรวะเนี่ย
ขึ้นหน่อย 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 อันนี้โดดไงอะ กินไก่ปะ
ก็ ก็โดดวิ่งไปเลยอะพี่
แป๊บนึง
ต้องกดวิ่งด้วยนะ
ว้าย อีกนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ได้กดวิ่งอ่ะ
พี่กด
control วิ่งอ่ะ
พี่กด พี่บอกพี่ไม่กด ไม่ดิ เราผ่านเราต้องผ่านอีกดิ มันจะผ่านรอบเดียวไม่ได้เด้อ
อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยเสียนแล้วอ่ะเซียนแล้ว
เออ ไปแบบเซียนเลยอะบอกเลย
ก็คือโดดจนเซียนแล้ว
โดดแบบเซียน อันนี้ช้าหน่อย โอ้โหเนี่ยมันยากอันเนี้ย ฮึบ
อุ้ยอ้าว
โอเค ฮึบ อันไหนต่อ เฮ้ย จะถึงแล้ว
เนี่ย <laughs> พี่ไม่กดวิ่งอีกแล้ว
นิดเดียวเองเห็นเหรอ
เห็น
พี่กดวิ่ง ไปแล้ว ไปแบบเร็วๆเลยละกัน หวังว่ามันจะผ่านนะ อ้าว
ก็ผ่านแล้วนี่แล้วรีบไปไหนของเขาวะนะ
ก็ผ่านแล้วล่วงไงล่ะ โอเค พี่รู้แล้วว่าทำไง โดดไปเลย ห้ามกดหยุดอะไรทั้งนั้น เอา
โอ้ยติดติด
เฮ้ย จะผ่านแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้เราจำได้หมดแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะบล็อกเนี่ย เราก็โดดแบบยาวเลยทุกคน
อุ้ยอุ้ย
โอเค
แล้วแล้วตัวพี่เต้นเฉยเลย
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ก็จะผ่าน โอ้โห ไปไงเนี่ย
อ้าวพี่ขวัญ
อะไร เข้ามาสิ พี่ว่ากระโดดดีๆ อ้าว ห้ามโดนในสีชมพู
นี่ผมไปทางซ้ายโชว์เลย
เออ ไปทาง โอ้โห
นี่
โกงอ่ะ
ผมกินขนมปัง
โกงอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวนี่มันโกเลมใน Minecraft ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เออเฮ้ยเกือบไม่ผ่านไป ผ่านละ อ้าว เย้ ทุกค
Collect star you are the winner รวบรวมสามสิบดาวคุณคือผู้ชนะพี่ขวัญ
น เราผ่านแล้ว อ้าว ไม่เห็นจะมีดาวให้เราเลย
นู่นไงเต็มเลยนะเก็บได้ครบสามสิบดาวเพื่อจะชนะ
ไหน อ๋อ เอ้า โกงดิ โกงดิเราอะ
เก็บเลยแล้วกัน สี่
เราโกงอะเรากระโดดก่อนพี่อะ
ห้าหก เจ็ด แปดเก้าไม่เป็นไรดาวรวมกันพี่ขวัญเก็บเลยช่วยกันเก็บ
อ๋อได้ได้มัน ไม่ไม่มันมีหลายฝั่งนี่นะ
เย
เย้
้โอ้
<sighs> จบสักทีนะทุกคน
น้องๆอาจจะได้ดูแค่สิบหรือสิบห้านาทีนะแต่จะบอกให้ว่าคลิปอะชั่วโมงหนึ่ง
เอออาจจะไม่นานหรอกใช่ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ไร้ความพยายามพี่ขวัญหนึ่งชั่วโมง
<laughs>